สวัสดีค่ะกลับมาพบกับเซลล์ลูกแก้วอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้แก้วขออนุญาตมารีวิวรถที่อยู่ด้านหลังของแก้วก็คือ Revo นั่นเองนะคะซึ่งเป็นรถลูกค้าที่สั่งจองมาจากจังหวัดสุราษฎร์นะคะซึ่ง Revo ของเรานะคะมีตั้งแต่ตัวเตี้ยตัวยกสูงแต่วันนี้ขอพารีวิวตัวยกสูงนะคะราคาเริ่มต้นเพียง แปดแสนแปดหมื่นหนึ่งพัน บาทนะคะแต่คันที่แก้วจะรีวิวต่อไปนี้จะเป็นรุ่น Mid เกียร์ manual นะคะราคาอยู่ที่ เก้าแสนสามหมื่นหนึ่งพัน บาทนะคะเดี๋ยวแก้วขออนุญาตพาชม หลังจากที่เคยพาชมหลายๆคลิปแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า ทำอะไรบ้างแล้วก็มีการอัปเกรดในเรื่องของของแต่งใหม่ด้วยนะคะเดี๋ยวไปชมกันเลยตามมาเลยค่ะ โอเคเริ่มต้นจากด้านหน้านะคะรถคันนี้นะคะลูกค้าได้ทำการอัปเกรดนะคะกระจังหน้า จี อาร์ นะคะสังเกตที่ตรงนี้นะคะจะมีเพจคำว่า จี อาร์ นะคะแล้วก็ลูกค้าสามารถเลือกได้นะคะว่าอยากได้เป็นกระจังหน้าสีดำล้วนพร้อมชายล่างสีดำล้วนไหมหรือ ถ้าชอบให้มันตัดกันตรงนี้นะคะก็เลือกเป็นสีบรอนซ์เงินได้แจ้งรายละเอียดแก้วได้เลยเดี๋ยวขออนุญาตพาดูด้านล่างค่ะด้านล่างนะคะของเรามีการใส่แผ่นกันกระแทกหรือลูกค้าบางท่านเรียกว่าแผ่นกันแคลงมีให้เลือกสองสีแดงและ เงินนะคะแบบนี้เลยโอเคเดี๋ยวแก้วขออนุญาตพาวนมาด้านนี้นะคะ ฝั่งนี้นะคะเราก็มีการทำเบ้าไฟตัดหมอกให้ให้ดูสวยๆแบบนี้นะคะหยอดเบ้าไฟตัดหมอก แล้วก็ด้านข้างนะคะซุ้มล้อหรือว่าคิ้วล้อนะคะเป็นสีดำด้าน มีให้เลือกถึงสองแบบแต่ขึ้นอยู่กับความชอบของลูกค้าดำด้านหรือดำเงานะคะถัดมาค่ะเซตนี้นะคะเป็นเซตที่เราแถมให้ลูกค้าไม่ต้องเพิ่มเงินก็คือจะได้ล้อขอบสิบแปดลายแม็กแบบนี้เลยซึ่งเป็นลาย เฉพาะของที่ศูนย์ Toyota ของแก้วนะคะไม่ซ้ำกับที่อื่นอย่างแน่นอนพร้อมกับยางและดอกยางลายนี้เลยนะคะเป็นยาง เอ ที นะคะสามารถลุยออฟโรดได้ทางเรียบได้นะคะแล้วนอกจากนั้นนะคะลูกค้าคันนี้นะคะมีการให้ใส่โช้ค Profender เข้าไปนะคะช่วยทำให้ช่วงล่างของเราอะค่ะ เกาะถนนมากยิ่งขึ้นขับขี่นุ่มนวลมากยิ่งขึ้นนะคะ ทั้งหน้าและหลังเลยนะคะโอเคถัดมาค่ะกระจกมองข้างตัวอักษรดำเงามือจับดำพวกนี้เราแถมให้ทั้งหมดนะคะเดี๋ยวขออนุญาตพาชมด้านในห้องโดยสารนะคะ ตัวนี้อย่างที่แก้วบอกเป็นรุ่น Mid เกียร์ manual นะคะเดี๋ยวกล้องจับเข้าไปเลยภายในจะเป็นเบาะหนังมาพร้อมกับเบาะไฟฟ้าฝั่งคนขับเท่านั้นนะคะอ่ากล้องพาจับดูข้างในนะคะแล้วก็มาพร้อมกับหน้าจอ แบบสัมผัสนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ โอเค แล้วก็เดี๋ยวกล้องพาออกมาด้านนอกเลยนะคะ คันนี้นะคะ ลูกค้ามีการอัปเกรดในเรื่องของบันไดข้างนะคะ บันไดข้างสังเกตดูจะมีคำว่า จี อาร์ ให้ด้วยทำให้ดูเท่มากยิ่งขึ้น แล้วก็มีความแข็งแรงมากๆนะคะ รองรับน้ำหนักได้มากกว่า หนึ่งร้อย กิโลเลย อ่ะ ถัดมาด้านหลังค่ะ ด้านหลังก็มีคิ้วล้อให้เหมือนเดิม แล้วก็ด้านบนค่ะ บันไดขออภัยค่ะ ด้านบนก็จะเป็น roll bar เหล็กทรงปืนนะคะ เป็นทรงยอดนิยมในณขณะนี้ ซึ่งลูกค้าหลายๆท่านชอบทรงนี้แต่งแบบนี้จัดให้แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็สติกเกอร์นะคะที่คาดกับตัวรถนะคะ ก็จะเป็นคำว่า Rocket ซึ่งเป็นสติกเกอร์ที่ทางศูนย์เราออกแบบเองโดยเฉพาะนะคะ ถัดมาด้านหลังนะคะ มีการการอัปเกรดในเรื่องของกันชนท้ายเหล็กทรงใหม่ล่าสุดนะคะ ซึ่งโดยปกติอะค่ะ มันจะเป็นแบบขายาวมีคาดด้านข้างออกมา แต่ตัวเนี้ยจะเรียบๆแค่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ลูกค้าสามารถซื้ออันนี้ค่ะ ใส่เพิ่มได้ เขาเรียกว่าห่วง หรือว่าเอาไว้สำหรับลากจูงนะคะ แล้วก็ตัวนี้เหมือนกันค่ะ ก็ทำให้รถดูหล่อขึ้นเลยนะคะ ซึ่งตรงนี้ก็มีไฟส่องป้ายทะเบียนด้วยนะนะคะ เวลาขับตอนกลางคืนนะคะ มันก็จะทำให้รถคันหลังอ่ะเห็นป้ายเรานะคะ กระบะ liner อะไรพวกนี้แก้วแถมให้อยู่ในเซตอยู่แล้วนะคะ โอเค เดี๋ยวให้กล้องพาจับให้ดูรอบๆคัน แล้วเดี๋ยวสุดท้ายแก้วจะสรุปให้ฟังอีกครั้งหนึ่งว่าเราแถมอะไรบ้างอะไรบ้างที่ลูกค้าต้องจ่ายเงินเพิ่มนะคะโอเคค่ะ เป็นไงกันบ้างคะสำหรับรถคันนี้ เดี๋ยวแก้วจะสรุปให้ก่อนจากกันนะคะ ว่าเราแถมอะไรบ้างนะคะ ที่เราแถมให้ก็คือกระจังหน้าตรงนี้นะคะ ลูกค้าเลือกได้อย่างที่แก้วบอกจะเอาเป็นดำล้วนหรือว่าดำตัดบอลเงิน คิ้วล้อสีดำด้าน ล้อแม็กขอบสิบแปด ตัวอักษรดำรอบคันครอบ หรือว่ามือจับดำอะไรพวกนี้แถมให้รวมถึงกระบะ liner นะคะ อันนี้แถมให้อยู่ในเซ็ตของแถมทั้งหมดส่วนลูกค้าอยากอัปเกรดอะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวทักมาคุยกันนะคะสำหรับคลิปนี้แก้วก็ขอตัวลาไปก่อน ถ้าเกิดว่ามีชุดแต่งใหม่ๆยังไงเดี๋ยวแก้วกลับมารีวิวอีกครั้งนะคะ สวัสดีค่ะ